สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็เปลี่ยนแนวมาคาเฟ่อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ที่ยืนอยู่นะครับอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ชื่อว่าลาโกดิคาเฟ่เขาใหญ่นะครับ ทุกคน เสียค่าเข้านะครับ ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาจะมีรถนะครับให้เราเนี่ย มาส่งที่บริเวณจุดนี้ครับ ทุกคน สวยอยู่ครับ เป็นสวนดอกไม้นะครับ ตามทางขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าตรงส่วนของคาเฟ่และร้านอาหารก็จะอยู่โซนนี้ครับกำลังจะถึงแล้วหู นี่ครับผมจุดพีคครับ ดูดิ เป็นน้ำตกจำลองนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีตึกสไตล์แบบอิตาลีแบบปาริโอประมาณนี้ครับ ทุกคนหูเนี่ยตรงนี้ว้าวอ่ะ ตรงนี้ว้าวมากเลย ลาโกดิเขาใหญ่ครับทุกคน สวยจริงครับ ตรงนี้จุดนี้ มีนี่ครับ น้องปลาด้วยครับ คือมุมถ่ายรูปของเขาเยอะมากนะ แต่ว่ายังไม่ได้พาไปดูครับ ก็ลงไปข้างล่างก็จะเป็นสวนหินด้วยครับ แล้วก็จะเป็นดอกไม้ครับ เต็มไปหมดเลยครับทุกคน อันนี้ดูแค่บางส่วนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไม้เลื้อยครับทุกคน แล้วก็มันจะมีทางเดินลงไปสวนข้างล่าง แล้วก็วนกลับเข้ามาครับ เนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้เดินไปดูเพราะว่ากำลังจะกินข้าวอยู่ตรงคาเฟ่ตรงนี้ครับทุกคน แต่ว่าที่ว้าวก็คือแบบเฮ้ยมีแบบน้ำตกครับเนี่ยโห <laughs> สวยมากสวยมากนี่ให้ดูบรรยากาศ ก็เป็นน้ำตกจำลองนะครับ แล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับทะเลสาบนะครับ ทุกคน มุมนี้เป็นมุมรับประทานอาหารนะครับ ทางเดินนะครับ ก็เป็นไม้ นี่จุดนี้พีคมากสวยสุดครับผม ลาดิโก้เขาใหญ่ครับทุกคน สวยจริงสวยจริง ตรงนี้ก็จะเป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีที่นั่งให้นี่ดูแบบโหอย่างกว้างอย่างสวยครับทุกคน ข้างล่างตรงนู้นก็จะเป็นสวนดอกไม้นะครับ แต่ว่ายังไม่ลงมาดูมา มา unseen ตรงนี้ก่อนครับ ตึกก็เป็นสไตล์แบบอิตาลีแบบนี้ครับนี่ครับดีมากเลยครับ อาหารข้างในเมื่อกี้เข้าไปดูแล้วก็ราคาก็ใช้ได้อยู่ครับ ก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะรับประทานอะไรนะครับ เครื่องดื่มก็มีพร้อมครับทุกคน แต่ว่ามุมนี้สวยมาก ลมเย็นสบายนะครับ เป็นแบบแอร์ธรรมชาติมากเลยครับทุกคน น้องปลา มีน้องปลาด้วยนะครับ เมื่อกี้ให้อาหารปลาไปแล้ว อาหารปลาก็มีสิบบาทนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะให้ได้เลยนะครับ ทุกคนวิวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ทุกคน น้ำตกจำลองนะครับ ก็สวยไปอีกแบบครับทุกคน มาพักผ่อนกันครับ ลาดิโก้เขาใหญ่นะครับ ทุกคน สวัสดีครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ